ก็สวัสดีทุกคนครับ กลับมาใน Little Witch in the มาวันนี้เราจะมาต้องรักษารูเบิมใช่ไหม รักษาโดยการ Talk to รูเบิมขาเป็นไงบ้างอะมันยังเจ็บอยู่นิดหน่อยอะครับ ผมต้องรีบแล้วก็กลับไปที่เมืองอะทำไมอย่างนั้นน่ะ คุณย่าก็ต้องดุผมแน่เลย โอเค เชื่อใจฉันได้เลย ฉันจัดการเอง ฉันจะจัดการกับเจ้าเถาวัลย์ยักษ์นั่นเอง โอ้จริงหรอ แล้วก็ตาแป๋วจ้า ฉันจะพานายกลับบ้านเองไม่ต้องห่วงหรอกนะ แต่อันดับแรกเลยนะ ฉันต้องรักษาขาของนายก่อนน่ะ รออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะรูเบิม โอเคฮะ อย่า อย่าดื้อนะเข้าใจไหมอย่าดื้อ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราดูสูตรก่อนเลยแล้วกันนะว่า ว่านี่ไง นี่ไงหมายถึงอันไหนวะเนี่ย เอ่อ quest ก็คือเราต้องรักษารูเบิมด้วย ด้วยอะไรอ่ะ เราต้องใช้อะไรในการรักษารูเบิมนะ อ๋อ ผมลืมแล้วเราต้องฮิวรูเบิมด้วยอะไรอ่ะ ลูกอมอะไร ใช่ลูกอมปะวะ อ๋อ นี่ไง เราต้อง อื้อหือ ก็ว่าอยู่ เราต้องเรียนรู้ก่อนไง โถ่เอ้ย นี่ไงก็ได้เรียนรู้แล้ว นี่ไง Healing Candy หาไม่ยากใช้ Mave Herb กับ Witch Flower ซึ่งเรามีของพอดีเป๊ะเลย Mave Herb นี่ไงมีแต่ Witch Flower ขาดไปหนึ่งเม็ดเลยดิ เรามีแบบเก็บเอาไว้ไหมนี่ไงเรามีเก็บเอาไว้ ไม่ยากแล้วก็ไปสกัดกั้นกันก่อน อันดับแรกก็สกัดเข้าไป เดี๋ยวมันใช้ยังไงนะ มันใช้ อ๋อนี่ไง สกัดมา <laughs> แล้วคือแบบไปกระโดดกดทั้งตัวเลยนะ บีบมา บีบ บีบเดี๋ยว เราบีบผิดอัน ไม่ใช่อันนี้ ต้องอันนี้ ต้องอันนี้ แม่งเอ้ยไปบีบผิดน้ำ อ่า แล้วไงต่อ ใช้แค่นี้ แล้วก็ใช้ไฟระดับสี่ คนไปทางขวา โอเค อันนี้ใส่เข้าไป ไฟระดับสี่ถูกต้อง แล้วมันคนไปทางขวาทางไหนวะ นี่ทางนี้ ใช่ไหม ใช่ ไป เสร็จสิ้น ได้มาแล้ว Healing Candy ไปเลย เป็นไงรอนานไหมจ๊ะแม่จ๋า มาเลยรูเบิมพี่ทำเสร็จแล้ว อยากจะลองดูไหม ว้าว นั่นคืออะไรอ่ะ <gasps> คือลูกอมอย่างนั้นเหรอ ใช่ มันคือลูกอมที่จะรักษาขาของนายยังไงล่ะ โอ้ ขอบคุณมากนะ มันดูน่าอร่อยชะมัดเลยอ่ะ เออ แล้วมันก็อร่อยจริงๆเออ เออ รสชาติมันแย่จัง เอ้า ทำไมเมื่อกี้บอกเห็นบอกว่าอร่อยอยู่เลยเนี่ย เออ รู้สึกเหมือนจะดีขึ้นแล้วอ่ะ ขอบคุณนะเอลี่ ถึงแม้ลูกอมมันจะรสชาติแย่จัดเลยก็เหอะ แล้วนายไปติดอยู่บนใยแมงมุมได้ยังไงกันอ่ะ ผมก็แค่เข้าไปในป่าเพื่อไปเล่นอะไรนิดหน่อยอะครับ แต่พอเวลาผ่านไปไอ้เจ้าเถาวัลย์ยักษ์เนี่ยมันก็ คุมทางเอาไว้ไม่ให้ผมไปอ่ะผมก็เลยไปดูเผื่อจะมีทางอื่นแล้วผมก็ได้ยินเสียงรถไฟอ่ะอ๋อนั่นมันน่าจะเป็นรถที่ฉันนั่งมานะผมก็พยายามมุ่งหน้าไปที่รถไฟนะแล้วก็มีนกแปลกๆเนี่ยมันเริ่มไล่ผมอ่ะเสียงมันน่าจะมาจากไอ้นกนั่นแหละนะคงไม่ใช่รถไฟหรอก ไอ้นกนั่นอีกแล้วเหรอแล้วผมก็วิ่งเข้าลึกไปในป่าเรื่อยๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นผมก็เจอกับแผนที่สมบัติแล้วผมก็ถูกจับโดยใยแมงมุมอ่ะเฮ้ยแผนที่สมบัติเหรอเข้าทางเราอีกแล้วโอ้โหให้มันได้อย่างนี้ดิครับเออผมเห็นรูปภาพโครงกระดูกผ่านเอ่อพุ่มไม้อ่ะผมเคยเห็นในหนังสือตอนเด็กอ่ะว่ามันคือสัญลักษณ์ที่โจรสลัดนั้นทิ้งสมบัติเอาไว้เราไปดูกันหน่อยไหมเอาแล้วเรื่องเถาวัลย์ยักษ์อะน้องอ๋อแน่นอนแต่เรายังทำอะไรมันไม่ได้ตอนนี้ไงมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรที่เราจะลองดูไปกันเลยดีกว่าเออเอลี่ผมขอไปด้วยได้หรือเปล่าอ่ะอยู่ที่นี่มันเหงาอ๋อผมคิดว่าผมน่าจะเบื่อแน่เลยถ้าผมอยู่บ้านตลอดเวลาคุณคิดว่าไงอ่ะก็ได้ไปกันแต่ต้องระวังด้วยนะไอ้หนูไปผจญภัยเอ้าจะไปไหมเนี่ย ไม่ไปอ่ะ เราเอาสรุปน้องไม่ไปเหรอ เอ้าอะไรวะ เดี๋ยวแล้วเราต้องอ๋อนี่ไงไปนี่มา แล้วเราต้องเออโอเคก็คงต้องอยู่แต่แถวตรง spider web ถุงแถวแย่ย่อมมุมมุมมา ตามทันไหมน้องให้อุ้มไปไหมช้าจังเลยเราอะเร็วๆดิ เออแม่งเอ้ยจุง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 นี่ไง ทาง นี่ไงทางนี้อันนี้มีอะไรไหมไม่ใช่ใช่ไหมโอเค ไหนอะ อ๋อแผนที่สมบัติเช็คพุ่มไม้ใช่เราเช็คพุ่มไม้ อะไรอะ มันคือ boom potion ระเบิดอย่างนั้นเหรอที่ฉันเคยเข้าไปในห้องสมุดลับอ่ะก็เพราะว่าฉันอยากจะสร้างไอ้เจ้านี่นี่แหละโอ้ยฉันโชคดีชะมัดที่เจอมันโอ้โหเรียกว่าเข้าทางอีกแล้วเออในปกติแล้วเขาไม่ใช้สัญลักษณ์โครงกระดูกเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีอ่ะเธอรู้ใช่ไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้น่ะคือตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่ฉันต้องไปทำแล้วล่ะและก็ต้องมีบางอย่างที่ต้องระเบิดอย่างนั้นเหรอโอ้โหเธอนี่ดูน่าจะตื่นเต้นจัดๆเลยเนี่ยงั้นเราไปลองกันดีกว่า ลองกระเถาวัลย์เหรอไปลองไหนวะเนี่ย นี่ไงฉันแล้วคิดถึงความรู้สึกแบบนี้จริงๆเอาแล้วรูเบิ้มไปไหนแล้วไปรออยู่บ้านแล้วเหรอเธอไม่คิดว่ามันแปลกเหรอว่าทำไมมันมี boom potion ตกอยู่ในป่าน่ะเอออาจจะมีบางคนเอาไปซ่อนมันเพราะคิดว่าอาจจะเป็นสมบัติเหมือนกับที่รูเบิ้มคิดก็ได้นะหรือก็มีใครบางคนทำมันร่วงเอาไว้ boom potion เนี่ยนะเออฉันไม่สนหรอกเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ boom potion มันอยู่ในมือของฉันแล้วไปไปเลย boom potion เอ้ามันมันไม่แม้แต่จะขยับเลยโอ้โหโคตรโม้เลยเออแล้วไอ้เจ้าเศษชิ้นส่วนแบบนี้มันออกมาจากไหนชิ้นส่วนอะไรวะเนี่ยอะไรที่ไหนตรงเท้าเธอไง เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไม่ถึงอันนี้เหรออ๋อนี่ไง ดูนี่ดิเวอร์จิล โอ้โหเป็นหนามมาเลย มันคือชิ้นส่วนของเถาวัลย์หนามยังไงล่ะมันดูเหมือนจะใช้งานได้นะแต่เจ้าพวกเถาวัลย์เนี่ยมันโตกันไวมากเลยนะเราอาจจะต้องคิดให้ได้แล้วว่าไอ้เจ้าเถาวัลย์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เออไอ้เจ้าเถาวัลย์พวกเนี้ยมันไม่แม้แต่จะอยู่ใน codex ก็คือเหมือนเป็นหนังสืออะไรสักอย่างป่ะอ๋อแล้วเธอจะคิดมันออกได้ยังไงกันโอ้โหดูถูกความรู้หนูอย่างนั้นเหรอคะอาจจะมีใครแถวนี้รู้เรื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เป็นได้เราลองโชว์ชิ้นส่วนแบบนี้ให้ใครสักคนหนึ่งแถวนี้แล้วก็ถามเขาดูดีกว่าเหมือนอืมใครสักคนแถวนี้ไม่เห็นอยู่สองคนเนี่ยเจ๊เขียวกับรูเบิมเนี่ยใครมันจะรู้วะเนี่ยฮะเจ๊ เจ๊รู้ไหมได้ข่าวว่าเจ๊ชอบธรรมชาติไม่ใช่เหรอฮะ เจ๊รู้หรือเปล่าว่าอันเนี้ย มันเถาวัลย์หรือเถาเดือน กูเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> กูเล่นอะไรของกูเนี่ยยินดีต้อนรับเออต้องการอะไรหรือเปล่าจ๊ะเออเราก็ นี่ไงเราก็ถามเรื่องเถาวัลย์ไปไงอ๋อนี่คือชิ้นส่วนของเถาวัลย์หนามนี่นะเออใช่แล้วว่าแต่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันหรือเปล่าคะเออฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับไอ้เจ้าเถาวัลย์พวกนี้อ่ะอ๋อแต่ฉันมีบางอย่างที่อาจจะช่วยเธอได้นะเฮ้ยอะไรมันคือแว่นขยายเหรอมันคือ machine โอเคโอ้ยมันคืออะไรอะคะมันคืออุปกรณ์ที่สร้างโดยแม่มดน่ะด้วยพลังของดวงจันทร์จาก moonstone ทำให้เธอสามารถมองเห็นว่าไอ้สิ่งของเนี้ยมันคืออะไรแบบเห็นตัวตนของสิ่งของนี้อะไรประมาณนั้นหรอจริงเหรอคะงั้นเรามาลองกันดีกว่าปกติแล้วฉันไม่ทำอะไรแบบนี้ให้ฟรีๆหรอกนะแต่เพราะว่าเธอเอาคำสาปออกให้ฉันน่ะฉันจะให้เธอไปฟรีๆแล้วกันนะโอ้โหใจดีชะมัด เยี่ยมมากเลยค่ะคุณคุณพี่เขียว นี่ไงเราเริ่มแล้วเริ่มส่องเข้าไป เกิดอะไรขึ้นอย่างรวดเร็วฮึทำไมเถาวัลย์หนามมันหายไปแล้วอะเออหายไปแล้วนี่มันแปลกมากเลยนะทำไมมันถึงหายไปอะบางทีอาจเป็นเพราะความแค้นเคืองที่มีต่อธรรมชาติหรือเปล่าคะไม่นี่มันเป็นไปไม่ได้เหงื่อเหงื่อตกมาแล้วเหงื่อหยดแล้วทำไงดีล่ะเนี่ยเนี่ยฮะเจ๊ไอ้เจ้าเครื่องมือนี้แค่ยิงแสงของพระจันทร์แล้วก็วิเคราะห์แสงสะท้อนแค่นั้นเองมันไม่มีพืชไหนที่ถูกฆ่าโดยแสงของพระจันทร์ใช่ไหมพืชที่ถูกสังหารโดยแสงของพระจันทร์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมันฟังดูเหมือนมีบางอย่างกำลังเข้ามาในหัวของหนูเหมือนก็ไม่จะคิดอะไรบางอย่างออกคิดสิเอลลี่มันต้องมีบางอย่างที่เธอเคยเรียนมาในโรงเรียนไงโอ้ ฉันจำ ได้ แล้วจงหลบหลีกพระจันทร์พืชพวกนี้มันอาจจะถูกฆ่าโดยแสงจันทร์ใช่แล้วมันคือไอ้เจ้าเถาวัลย์หนามพวกนี้ไงล่ะพวกมันต้องหลบแสงจันทร์เพราะว่ามันจะถูกฆ่าโดยแสงจันทร์ยังไงล่ะเออฉันก็คิดว่าฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับพืชแบบนี้เหมือนกันนะฉันดีใจมากเลยที่อุปกรณ์นี้มันยังทำงานได้ปกติดีนะขอบคุณมากเลยนะหนูคิดว่าหนูรู้วิธีแล้วที่จะกำจัดไอ้เจ้าเถาวัลย์นี้ออกไปยังไงเอาว่ะ ด้วยตัวแทนแห่งแสงจันทร์จะลงทันแกเองว่ะตัวแทนแห่งดวงแสงจันทร์จะลงทันแกเองไอ้เบื้อกมาเลยแล้วเราจะเราต้องไปหา moonflower ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ไปวิเคราะห์ โอเคเอ่อนี่หรือเปล่า นี่ไงเอาล่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ moonflower กันดีกว่า เอาเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยคือมันเคยมีคนตายเพราะอ่านหนังสือเยอะเกินไปไหมเนี่ยฮะไหนเรามาดูกัน Bitter Grape Tree Tree ก็คือไอ้ต้นไม้ที่เราเจอข้างบนสุดบนยอดปะ นี่ไงนี่ไงมันคือต้นไม้ที่เราเห็นที่มันส่องแสงอยู่ข้างบนสุดของภูเขาไงเอ่อต้นชานี่มันบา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  รสชาติเหมือนกับองุ่น แล้วก็ขมมากมันมีมันมีดอกไม้ที่มีชื่อเสียงมากนั่นก็คือต้นไม้ moonflower นี่ไง moonflower อยู่ที่นั่นเออมันจะเก็บรวบรวมแสงจันทร์ไว้แทบจะตลอดเวลา พวกมันจะบานก็ต่อเมื่อวันที่มีแสงจันทร์น้อยก็คือแบบวันแบบเดือนมืดมืดวันมืดอะไรอย่างนั้นแหละแต่ต้นไม้ที่อยู่บนยอดน่ะมันมี blue moon butterfly บินอยู่รอบๆเนี่ยอ๋อเพราะฉะนั้น moonflower น่ะมันจะไม่บานแน่เลยเพราะว่ามันมีแสงจันทร์อยู่เพราะว่า blue moon butterfly เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา blue moon butterfly ออกไปได้ moonflower มันจะบานโอเคไปเอาเอ่อ blue moon butterfly ออกกันดีกว่าแล้วก็ทำ lunar oil แล้วก็เอาไปถอนหญ้าถอนรากถอนอะไรนะถอนเถาวัลย์หนามแต่อะไรล่ะที่เราจะใช้จัดการกับ blue moon butterfly เนี่ยอ๋อพวกมันไม่ค่อยชอบแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้น sunlight potion sunlight potion จะช่วยได้ อ๋อเรามาทำ sunlight กันดีกว่า จะได้ไป กำจัดเจ้า butterfly ออกไปได้โอ้ย sunlight potion น้ำยาล้างจานอันไหนวะน้ำยาล้างจานเออ sunlight นี่ไง sunlight ใช้ witch flower แล้วก็ mayap herb แล้วก็ squishy fur เรามีพอไหมเราขาด mayap herb อะเหมือนเหมือนในบ้านเรามีปะบอกทีว่าฉันมีอยู่ บอกทีว่าฉัน mayap herb หน้าตาเป็นไงวะลืมแล้วต้องไปหาเก็บก่อนอีก ห้าทุ่มแล้วไปหา mayap herb แป๊บนึงนะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่แถวแถวเอ่อ แถวแถวพวกเถาวัลย์น่ะนี่ไงเจอแล้วเอานี้มาด้วยอ่ะไหนๆก็เดินมาแล้วมะม่วง mango มา mayap herb มาเรียบร้อยเสร็จกลับกลับบ้านได้ มืดแล้วต้องรีบนอนนอนดึกเดี๋ยวร่างกายไม่โตนะครับนอน เราก็มาเลย สกัด mayap herb มาเราก็มาต้มกันเลย ต้มยา เหมือนต้มน้ำ ด้วยระดับความยากที่เท่าไหร่นะลืมละ ห้าระดับความร้อนที่ห้า อ่า แล้วเราก็คนไปทางขวาแค่นี้ก็เรียบร้อย มาแล้วสไลด์ นี่แหละคือสไลด์ฉันพร้อมที่จะใช้มันแล้วไปที่ต้นไม้กันดีกว่าเออเอลลี่ lunar oil มันคือยังกังวลเลยฉันมีส่วนผสมแล้วนะอ๋อเธอมีส่วนผสมแล้วเหรอสิ่งแรกก็คือ moonflower ไงเธอจะไปตอนนี้เลยเหรอทำไมเธอไม่ทำอะไรที่เธอต้องการที่จะทำซะก่อนล่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เยี่ยมเลยพวกนั้นอยู่กับต้นไม้ตามที่คาดเอาไว้ ว้าวมันมีผีเสื้อส่องแสงเต็มไปหมดเลยที่นี่เออคุณจะทำให้มันหนีไปใช่ไหมเออฉันก็รู้สึกแย่กับพวกมันเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเอาเลย บึ้ม เกิดอะไรขึ้น ปุ้ง กระจาย แล้วมันจะบานตรงไหน โอ้ต้นซากุระเหรอ ว้าวนี่มันสวยจัดๆเลยนะเนี่ยและพวกพวกดอกไม้ล่ะเอ้ยตรงนั้นไงตรงนั้นไงตรงนั้นไง ตรงไหนอยู่วะโอ้ยนี่เหรอดอกบัว โอ้โห เก็บยังไง นี่มันโคตรสวยเอาล่ะทีนี้เราก็ไปเก็บมันแล้วก็เอาไปทำ Lunar Oil กันดีกว่ารูเบิมไปรอที่เถาวัลย์หนามได้ไหมเราจะไปในไม่ช้าหลังจากที่ Moon Oil เสร็จแล้วอ่ะ โอเคครับเออไปเลยเกะกะมาเลยเก็บ เก็บให้หมดเลยแล้วกันเสียดายของนะ เอาล่ะไป ที่ห้องปรุงยากันดีกว่าเดี๋ยวยังเก็บไม่หมดเลย ต้องไปทำ Lunar Oil เดี๋ยวก่อนเก็บเพิ่มก่อนไม่ได้เหรอ เอลลี่ฉันหวังว่าเธอจะไม่ได้ลืมอะไรนะเออถ้าจะทำ Lunar Oil เธอต้องมีขนนกฟีนิกซ์ กูลืมไปแล้วและไม่มีทางที่เราจะหาขนนกฟีนิกซ์ได้เลยนะเราก็มีขนนกฟีนิกซ์ตรงนั้นไงตรงไหนเนี่ยนายนายบอกฉันเกี่ยวกับมันเมื่อก่อนหน้านี้นี่ บอกอะไรโอเอลลี่นี่มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยอะไรอะ ตั๋วรถไฟเหรอ มันคือตั๋วรถไฟเหรอหรืออะไรวะน่ะตั๋วรถไฟหรือเปล่านี่ไงถ้าเราทำอย่างนั้นเราจะไม่สามารถกลับไปบนรถไฟได้นะเราจะไม่ได้ไปที่ไฮไลออนนะแม่มดน่ะพร้อมที่ช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วและใครที่ต้องการมันมากกว่าก็ควรจะได้มันไปนะเธอเลิกทำตัวเหมือนเด็กได้แล้วเธอจะต้องเสียใจภายหลังแน่ไม่แน่นอนเวอร์จิลถ้าฉันจะเสียใจที่หลังแล้วก็ฉันไม่มีทางทำอะไรแบบนี้ตอนนี้หรอกนะฉันแน่ใจเออ เอามาแล้วโอ้โหแงะมาจากตั๋วรถไฟไม่ต้องกลับมุงกลับบ้านแล้ว เยี่ยมเลยทีนี้ก็มีส่วนผสมครบทุกเม็ดเอลลี่เธอนี่มันก็แย่กว่าอาเรียในบางครั้งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ได้โปรดฉันไม่เก่งเท่าแม่หรอกอ๋ออาเรียคือแม่นะลืมไปแล้วว่าคือใครนี่ไม่ใช่คำชมเอาล่ะมาทำ Lunar Oil กันดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะแล้วพี่หมวก ทำยังไงนะดูสูตรด้วยความแม่นยำ Lunar Oil นี่ไงใช้สารสกัดจาก Moonflower แล้วก็แล้วก็ขนนกฟีนิกซ์ใส่เข้าไปได้เลยใช้ไฟระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องคนโอ้ง่ายจัง เรา หนึ่งเม็ดในการใช้พอ บี้มา ทำไมมันเป็นสีชมพูแต่บี้มาเป็นสีเขียววะ เราก็ใส่เข้าไปหนึ่งและสอง เดี๋ยวเราไป save ก่อนดีกว่า <laughs> เผื่อพลาดเอาไม่ save อีก ไม่พลาดหรอกเออมันจะพลาดได้ไงวะ อันนี้ใส่เข้าไป ระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องคนเสร็จแล้ว ปิ้ง มาได้แล้ว Lunar Oil นี่แหละ Lunar Oil พร้อมใช้งานไปกำจัดเถาวัลย์กันดีกว่า เอาไปแดก เรียบร้อยตัวแทนแห่งแสงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองขอบคุณนะเอลลี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะเอลลี่คิดดีๆดิเอาล่ะลองไปไปหมู่บ้านกันดีกว่าเออ ไปบ้านหมู่หมู่บ้านนอนได้ไหมเนี่ยอยากเช้าจังเลยไปนอนให้เช้าก่อนไหมอะสี่ทุ่มแล้วไปนอนให้เช้าแล้วกันเดี๋ยวอะไรอะ ขอแอปเปิลนอนให้เช้านะจ๊ะ เอ้าโอ้โหต้องไปหมู่บ้านก่อนอีกไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เอลลี่ ดึกแล้วเนี่ยสี่ทุ่มยี่สิบโอ้โหเด็กควรนอนสามทุ่มว่าแต่เอลลี่นี่เด็กป่ะอ่ะไปไปหมู่บ้านไปหมู่บ้านก็หมู่บ้านนะ และไอ้ที่พื้นนี่ก็เป็นเถาวัลย์เหมือนกันเหรอเหมือนมันเริ่มโตไปทั่วแล้วปะเนี่ย เป็นไปได้เป็นไปได้ ในที่สุดเราก็มาถึงหมู่บ้านสักที ไปเราไปดูกันดีกว่า มี เอ่อเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทำไมมันถึงมีไอ้พวกเถาวัลย์พวกนี้เต็มไปหมดเลยโคตรน่าสนใจฉันไม่รู้เลยนะว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันเริ่มจากไหนเนี่ยอืมดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆนะอ๋อที่แปลกๆก็ดูเหมือนจะมีไอ้เจ้าเถาวัลย์พวกนี้มันขึ้นแค่ที่บ้านเท่านั้นน่ะไม่นั่นไม่ใช่ที่ฉันจะหมายถึงนะสิรู้สึกเหมือนฉันเคยอยู่ที่นี่มาก่อนด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่มีทางหรอกที่เธอจะมาอยู่ที่นี่เอ๊ะหรือว่า มันคือความฝันของเราที่เราเคยฝันถึงอย่างนั้นหรอมีบางอย่างรู้สึกคุ้นเคยอย่างมากเลยอะไปหารูเบิมกันดีกว่าเพิ่งโอ้โหเพิ่ง อะไรอันเนี้ย เอาแล้วดึงได้ ถอนหญ้ากูไม่ถอนหรอกโอ้โหและไม่ใช่หญ้าน้อยๆนะ หญ้าเยอะมากเลยใครจะถอนก็ถอนอะฉันคนนึงอะไม่ถอนหรอก เฮ้ยบ้านมันดูแบบ มันมีคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย มันมีเตาผิงจุดแสดงว่ามีคนอยู่นะเหมือนเป็น เหมือนเป็นบ้านของคนตีดาบเหรอมีโล่มีดาบหักฟันมันเกิดสงครามหรือไงวะเนี่ยที่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือน เหมือนเป็นน้ำพุกลางลาน ใจกลางเมืองคือเป็นน้ำพุตรงนี้อันนี้ก็เป็น ขาวๆนี่คืออะไรอะ ดูบ้านนี้ดิเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เคยอยู่ในบ้านนี้เนี่ยพวกเขาก็คงจะวิ่งหนีออกตอนที่เถาวัลย์มันโตขึ้นละมั้งแต่ก็หวังว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันที่นี่เนี่ยฮะ มันถูกต้องมนต์ต้องสาปอย่างนั้นเหรอทำไมที่นี่เต็มไปด้วย เถาวัลย์และ หญ้า ประเด็นเลยคือหญ้าเนี่ยเถาวัลย์ไม่เท่าไหร่หรอกหญ้าเนี่ยประเด็นประเด็นใหญ่เลย เราเดินสำรวจก่อนแล้วกันแล้วค่อยเข้าบ้านใครสักคนนี่ไงบ้านของรูเบิม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเผื่อมันเข้า cutscene เราเดินทัวร์ก่อนเออช่วงชั่วโมงมาหาพ่อค้าเร่เหรอแปดแปดโมงแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น คือจะมีพ่อค้าเร่จะมาอะไรมานั้นเหรอ โอเคอันนี้เหมือนเป็นบ้านใครสักคนหนึ่งข้างล่างนี่มี เป็นลำธารและแม่น้ำ ลงไปก็ตันแล้ว ข้างบนนี้ อะไรอ่ะถุง อืมมีกระเป๋าอะไรบางอย่าง drop อยู่ตรงนี้ตกอยู่ตรงนี้ drop อะไรล่ะเราเอาไปแล้วก็ลองพยายามหาเจ้าของดีกว่า คนดีจังเลยอ่ะเอลลี่ เธอนี่มันดีจริงๆโอ้เสียงน้ำตกโคตรดังเลย โอ้ โอ้เอลลี่โอ้โหแล้วมา cutscene ตรงนี้เสียงน้ำตกมันโคตรดังเลยประเด็นอ่ะ ขอบคุณนะที่ช่วยฉันให้กลับบ้านน่ะแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้เลยนะใช่มีหลายๆคนออกไปแล้วหลังจากที่มีเถาวัลย์พวกนี้มันโตอ่ะตอนนี้เราก็เหลือแค่คุณลุงอาเดนแล้วก็บ้านของฉันน่ะบ้านของผมอ๋อฉันเข้าใจแล้วเธอคงต้องเบื่อมากแน่ๆเลยไม่ทุกอย่างโอเคเลยนะเพราะว่าคุณย่าแล้วก็คุณลุงอาเดนเนี่ย เขามีเรื่องสนุกๆที่นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยในป่าอ๋อแล้วก็คุณย่าอยากเจอคุณด้วยนะอยากเจอเธอด้วยนะ คุณย่าเหรอใช่เธอเป็นเชฟประจำหมู่บ้านนะโอ้โห หิวซุปเลยไม่ถึงคุณย่านี่ปะ ชื่ออะไรอ่ะ อินอินเอเน็ตเอนิตแอนไรยินดีต้อนรับแม่มดน้อยเธอช่วยหลานฉันได้เยอะมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคุณพูดสบายๆก็ได้นะหนูชื่อเอลลี่เป็นแม่มดฝึกหัดน่ะโอเคฉันจะพูดอย่างสบายๆกับเธอนะเอลลี่ยินดีต้อนรับสู่วิสเทเรียฉันชื่อเอนนิตนะเป็นเชฟประจำหมู่บ้านอ๋อไม่ เชฟอะไรล่ะผมไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าเชฟนี่หว่ามันคือ chief ที่แปลว่า ผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าโอ้โหไม่ใช่เชฟไอ้ไอ้บ้ากูจะบ้าตาย แปลอะไรวะเนี่ยอย่างเบอร์เลย เออถึงแม้ว่าหัวหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ในในสภาพที่ค่อนข้างแย่เลยนะเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหนามพวกนั้นน่ะวันหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้วนะจ๊ะพวกเถาวัลย์พวกนั้นอยู่ๆก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วก็ทำลายบ้านทีละหลังทีละหลังจนหมดสิ้นที่จริงแล้วไอ้เจ้าเถาวัลย์หนามพวกนี้มันโตอยู่ในหมู่บ้านอยู่ตั้งแต่แรกแล้วน่ะเออเถาวัลย์ในตรงทางเข้าหมู่บ้านมันคือต้นกำเนิดของเออเถาวัลย์ที่โตในหมู่บ้านนี้แต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นไอ้เจ้าเถาวัลย์พวกนี้มันโตก็คือครั้งแรกเมื่อสามปีที่แล้วน่ะในครั้งแรกเลยนะพวกนั้นพูดกันว่า มันเป็นการลงโทษของพระเจ้าสัตว์ประหลาดหรือไม่ก็คำสาปแม่มดมันมีข่าวลือออกมามากมายเลยแต่ก็ไม่มีคนหรอกที่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะอยู่ๆมันก็โตขึ้นมาโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักอย่างเดียวและเกิดอะไรขึ้นกับคนในหมู่บ้านล่ะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรอกนะพวกเถาวัลย์ <laughs> อะไรวะพวกเถาวัลย์เนี้ยมันโตเร็วมากแต่มันก็ไม่โตพอที่จะทำร้ายใครหรอกนะผู้คนที่ไม่มีที่อยู่อีกแล้วก็ต้องออกจากหมู่บ้านไปโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะตอนนี้เดี๋ยวหนูจะช่วยคุณเองเดี๋ยวหนูจะจัดการกับเถาวัลย์พวกนี้และทำให้หมู่บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิมเองขอบคุณมากเลยนะที่หนูพูดแบบนั้นน่ะแต่มันสายเกินไปแล้วน่ะบ้านทุกหลังน่ะถูกพังทลายไปแล้วเรียบร้อยและทุกคนก็ออกไปจากที่นี่หมดแล้วมันไม่ใช่หมู่บ้านอีกแล้วแต่มันก็เป็นแค่คนแก่สองคนที่มีความรู้สึกผิดแล้วก็อยากจะปกป้องหมู่บ้านที่พังทลายแค่นั้นเองเอลลี่หนูก็ควรจะกลับไปที่ที่เธออยากจะไปตั้งแต่ทีแรกอะนะฉันจะไม่บังคับหนูหรอกนะหนูสามารถอยู่ที่นี่ ในหมู่บ้านก็ได้ตราบเท่าที่หนูต้องการแต่ช่วยกลับไปด้วยหลังจากที่รถไฟของหนูมาแล้ว ที่นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านอีกต่อไปแล้วอุ้ยคุณย่ารู้ได้ไงว่าหนูตกรถอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ อะไรไม่ถึงไม่เกิดขึ้นไม่ถึงไม่ไม่ไปรถไฟหรือว่าหรือว่าอะไรเอลลี่ที่นี่มันยังคงเป็นหมู่บ้านค่ะ ถึงแม้คนจะเคยออกไปแล้วแต่เขาก็จะกลับมาอีกถึงแม้จะไม่มีพวกเถาวัลย์พวกนั้นแล้วทำไมพวกเขาถึงอยากจะกลับมาที่หมู่บ้านแบบนี้อีกล่ะทุกคนอยากจะกลับมาแน่นอนค่ะเฮ้ยเอลลี่ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะฉันไม่คิดหรอกนะว่าผู้คนที่ถูกขับไล่ไปด้วยเถาวัลย์น่ะจะกลับมาที่ซากปรักหักพังแบบนี้น่ะไม่ค่ะพวกเขาจะต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าไปนอนนั่นแหละค่อยๆคุยกันพรุ่งนี้ดีกว่านะจ๊ะ หนูเออหนูดูเหนื่อยมากเลยนะ รูเบิมอยากจะให้เธอพักผ่อนบ้างแหละ โอเคค่ะนอนก็ได้นอนที่นี่ได้ไหมแน่ขี้เกียจกลับบ้านนะมันไกลเฮ้ยเรา quest หลักก็คือ ให้เราไปนอนโอเคนอนก็นอนนอนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มันนอนกลางคืนไม่ได้เลยเธอจะทำอะไรนะเอลลี่คุณย่านิดพูดถูกนะ ที่นี่มันต้องใช้จินตนาการอย่างมากเลยที่จะเรียกที่นี่ว่าหมู่บ้านได้อะที่นี่มันก็ยังคงเป็นหมู่บ้านนะถึงแม้มันจะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ตามอะใช่แต่ที่นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านเพราะว่ามันไม่มีคนอยู่ไงแต่ผู้คนจะกลับมาเธอจะแน่ใจได้ยังไงนี่คือครั้งแรกที่เธอมาหมู่บ้านนี้นะเอลลี่ไม่ฉันได้ยินมาแน่นอนคนในหมู่บ้านเนี่ยจะกลับมาที่นี่อีกเออเธอไปได้ยินมาจากไหนเนี่ยเธอไม่เคยเจอเออชาวบ้านเลยนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีฉันอาจจะได้ยินมาจากในความฝันนี่ไง ฝันบอกเหตุนั่นมันไร้สาระมากเลยนะ ไม่เอาโอ้โหดื้อซะหน่อย ไร้สาระต่างหาก ไม่มันไม่ไร้สาระฉันบอกได้เลยถึงแม้นี่เป็นครั้งแรกที่เจอกันก็ตามแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่สั่นๆอยู่แล้วใครล่ะที่จะมาซ่อมบ้านถ้าเถาวัลย์พวกนี้มันถูกกำจัดไปแล้วอ่ะฮะเธอก็พูดถูกนะเวอร์จิล ใช่ใช่ไหมล่ะฉันพูดถูกเออสิ่งที่เราต้องการคือต้องการช่างไม้เพื่อมาซ่อมบ้านคนแรกที่ควรจะกลับมาที่นี่ก็คือช่างไม้ไงใช่ฉันหวังว่าช่างไม้น่าจะบินได้นะถ้ามันเป็นไปได้มันคงจะดีมากเลยถ้าเขามีหกแขนด้วยนะอย่ามาประชดได้ไหมเวอร์จิวเออไอหมอนี่นะไอพี่หมวกฮะมันเป็นอะไรเป็นโรคไงไม่เรียกพี่หมวกแล้วเรียกไอหมวกนั่นแหละโอเคงั้นเราก็ไปนอนก่อนแล้วกันนอนนอนนอนก่อนแล้วกันนอน ฝันอะไรอีกแล้วปะเนี่ยเธอเธอได้เจอช่างไม้บินได้หรือเปล่าอะฮะฉันจำอะไรไม่ได้เลยนี่เธอรู้สึกประหม่าหรืออะไรเพราะนี่มันคือวันแรกที่เธอเป็นแม่มดฝึกหัดเหรอแน่นอนว่าไม่งั้นเธอก็พร้อมที่จะเริ่มเป็นแม่มดฝึกหัดวันแรกแล้วหรือยังแน่นอนดิเราจะไปตรวจดูที่บ้านของช่างไม้แล้วก็เอาเถาวัลย์พวกนั้นออกเออและเธอยังจำได้ไหมเราไม่มีขนนกฟีนิกซ์อีกแล้วนะจ๊ะมันต้องจัดการได้ด้วยสักวิธีนึงแหละไปหาย่านนิดกันดีกว่า ถ้าจะไปหานะก็ save ก่อนแล้วกัน อ๋อเฮ้ย save แบบ auto ใช้พลังจิต save เฉย save เสร็จแล้วไงต่อฮะ ก็เจอกันใหม่ part หน้าไง